นี่ครับไปเพื่อที่จะทวงเงินเนี่ย มันเอาลวดหนามขวางเอาไว้ พี่น้องชาวนามือสดๆเลยครับมือไม่มีถุงหนังเลยครับรื้อลวดหนาม ออกไป บางคนก็เอารถไถนาดัน เขาเรียกรถ อีแต๊กอีแต๊ก เอาอีแต๊กดันไป ลวดหนามขวางชาวนาไม่ได้ แต่ว่า แม้จะรื้อลวดหนามใช้มือเปล่าๆใช้อีแต๊กก็ไม่เจออีปู <laughs> เพราะอีปูไม่ยอมเจอ ไอ้กิตติรัตน์มาเจอ ไอ้กิตติรัตน์ดารานองวันนี้ ได้รับการจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนแรกที่ถูกชาวนาขว้างด้วยขวดน้ำ โอ้ มีคลิปไปดูมีคลิปไปดู ขอคลิปโชว์หน่อยดิไอ้กิติรัตน์
ขออนุญาตได้กราบเรียนชี้แจงเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ
วิ่งเลยครับวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลยโอ้โห โอ้โห อ้วนๆอย่างนั้นวิ่งเลย ดูใหม่ครับดูใหม่ ขออีกทีได้ไหมขออีกที
มันบ้าอะมันก็ชนโดนพวกเราเองเนี่ย
วิ่งเลยครับโอ้โห นี่วิ่งเลยเห็นไหม โอ้โห
เฮ้ยเหรอ
ไอ้เวรเอ้ย
มันบ้าอะมันก็ชนโดนพวกเราเองเนี่ย
วิ่งหนีประชาชนอย่างนี้แล้วยังสะเออจะเมนเป็นคณะรัฐมนตรีอีกแล้ว
มันโดนพวกมันเองไม่ต้องใจเย็นใจเย็นพี่น้องมันไปแล้วมันไปแล้ว
คือที่ต้องวิ่งหนีพี่น้องชาวนาเนี่ย มันอวดดี คิดว่ามันเป็นคนมีสกุลรุนชาติ แบบไอ้เหลิมอ่ะ แต่มันชี้แจงชาวนาไม่ได้ ว่าไอ้เงินที่เป็นหนี้ชาวนาเนี่ย จะจ่ายเมื่อไร มันก็ออกมาแดะแดะเหมือนนายมันคืออียิ่งลักษณ์ บอกว่าจะทยอยจ่ายไปเรื่อยๆวันละ 4,000 ล้าน แล้วจะเอาพี่น้องชาวนามาลงทะเบียนใหม่ใครมีใบประทวน แล้วจะมาตรวจสอบใหม่ แล้วจะทยอยจ่ายไป ไอ้คนที่ไม่มีจะกินอยู่มันหน้ามืดนะ เอ้ย เป็นหนี้เรา130,000 ล้าน แล้วยังจะจับเรามาเข้าคิวอีก จะจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่จะถึงเราวะแล้วลูกเราจะกินอะไรเมียเราจะกินอะไรมันก็เลยต้องเจอขวดน้ำ ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ ชาวนานี่เขาทวงมาเป็นเดือนแล้ว ผัดผ่อนเข้ามาเรื่อย หลอกต้มเข้ามาเรื่อย เป็นหนี้เขา เอาข้าวเข้ามาเป็นปี สัญญาว่าจะจ่ายเดือนนั้นเดือนนี้ เดือนตุลาก็แล้วพฤศจิกาก็แล้วธันวาก็แล้วมกราก็แล้วกุมภาก็แล้วไม่จ่ายสักที แล้ววันนี้ออกมาบอกว่าจะจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วใครมันจะทนได้ เขาจะกลับบ้านไปบอกลูกบอกเมียว่าอย่างไร ไอ้ที่บอกว่าจะจ่ายไปเรื่อยๆในวันที่เท่าไหนถึงเรา เขาบอกลูกบอกเมียเขาไม่ได้ ถึงต้องวิ่งหนีชาวนาปุเลงปุเลงอย่างนั้น ผมว่า โชคดีนะนั่นที่มีสหเขาช่วยประคองไป ป่านนี้ก็ไปนั่งหอบเหมือนหมาหอบแดดอยู่แล้ว คนพันอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ที่มันประกอบกันขึ้นเป็นคณะรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์ชินวัตร มันรับผิดชอบอะไรไม่ได้ มันพยายามยิ่งทำยิ่งแก้มันเหมือนลิงแก้แหครับเดี๋ยวทั้งลิงทั้งแหต้องจมน้ำเร็วๆเนี่ยครับวันสองวันนี้แน่นอน เพราะมันทำงานเหมือนพวกหมาบ้า นี่ไปบีบคอเอาเงินเข้ามาหมด ใช้อำนาจที่ไม่มีอำนาจแล้ว บีบธนาคารออมสิน ไอ้ที่เราพูดว่ามันจะไปปล้นเงินเด็กอะครับ มันทำแล้ว มันกะจะไปเอาเงินออมสินมา 20,000 ล้าน เผลอแป๊บเดียวไอ้ผู้อำนวยการออมสินขี้ข้าเขาเหมือนกันให้ไปแล้ว 5,000 คนที่เขาฝากเงินกับธนาคารออมสินพ่อแม่เด็กทั้งหลาย เขาก็เสียวสิครับ เฮ้ย ธนาคารออมสินเอาเงินให้ไป ทีละ 5,000 5,000 แล้วจะให้ตั้ง 20,000 ล้าน แล้วเงินลูกเราไม่หายเหรอ ว่าแล้ววันนี้ไปถอนเงินธนาคารออมสินทั้งประเทศไทยถอนวันเดียว 30,000 กว่าล้านพี่น้อง แล้วปรากฏครั้งแรกครับ ธนาคารไม่มีเงินให้ถอนครับพี่น้องครับ จำนวนมาก ธนาคารต้องเขียนเช็คจ่ายให้เป็นแคชเชียร์เช็ควันนี้ไม่มีเงินสดเอาเช็คไปก่อนแถมหักค่าเช็ค20 บาทอีกต่างหาก จำนวนถอนทั้งประเทศ 30,000 กว่าล้าน วันเดียววันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วเผลอๆครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกที่ธนาคารออมสินล้มครับพี่น้องครับคนถอนหมด แล้วถ้าธนาคารกรุงไทย ทำอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันเกิดเหตุคนไปถอนเงินธนาคารกรุงไทยด้วยเช่นเดียวกันจะล้มไปอีกหนึ่งธนาคารพี่น้องคอยดู พี่น้องถึงเห็นไหมครับ ที่เราพูดกันเนี่ยว่า ไอ้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรถ้ายิ่งอยู่นานประเทศยิ่งวิบัติเสียหาย เป็นหนี้ชาวนา130,000 ล้าน แล้วมันคุยว่ามันมีข้าวอยู่ในโกดัง18 ล้านข้าวชาวนา แต่ไม่ยักเอาไปขายและเอาเงินไปใช้ชาวนาไปเที่ยวบีบคอธนาคารต่างๆเอาตังเข้ามาทำให้ธนาคารเขาเจ๊งต่อไปอีกชาวนาก็เจ๊งธนาคารก็เจ๊งแล้วมันจะอยู่ได้ไงครับพี่น้องครับ ยิ่งมันอยู่ยิ่งเจ๊งครับประเทศ นี่อันตรายมากนะครับ อันตรายมากนะครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ผมเคยเห็นมาแล้ว สมัยที่คุณบรรหารศิลปอาชาเป็นนายกรัฐมนตรี มีนักการเมือง สุมหัวกับคนต่างชาติ ไปกู้เงินธนาคาร กรุงเทพพาณิชยการ หลักทรัพย์ไม่กี่หมื่นบาท กู้เป็นร้อยล้านพันล้าน กู้เงินธนาคารกรุงเทพกันอย่างนี้แล้วใช้อิทธิพลทางการเมือง มีคนหอบเอาพยานหลักฐานเอกสารมาให้ผม ผมก็อภิปรายในสภา ผมเป็นฝ่ายค้านตอนนั้น ผมบอกว่ากระทรวงการคลัง นายกรัฐมนตรี นั่งบริหารบ้านเมืองอยู่อย่างไรปล่อยให้นักการเมืองในสังกัดรุมโทรมแบงค์อย่างนี้เดี๋ยวแบงค์มันก็เจ๊งนะผมจะบอกให้ว่าแล้วผมก็เอาหลักฐานทั้งหลายอ่านให้ฟังใน สภาเฉพาะไอราเกตคนเดียวฟาดเงินธนาคารกรุงเทพพาณิชการไปตั้งหลายพันล้าน ผมอภิปรายวันเดียวครับรุ่งขึ้นคนถอนเงินหมดเกลี้ยงแบงค์ธนาคารกรุงเทพพาณิชการล้มเลย ล้มเลยครับ แล้วพอธนาคารกรุงเทพล้มมันก็เป็นลูกโซ่เลยครับธนาคารอื่นที่มีพฤติกรรมไม่แข็งแรงปล่อยเงินกู้บ้าๆบอๆอย่างนี้ล้มตามไปหมดเยอะแยะเลย เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเลยตอนนั้น นี่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกันถ้าบริหารบ้านเมืองอย่างนี้แล้วปล่อยให้มีการเอาเงินของธนาคารไปใช้บ้าๆบอๆไปใช้หนี้แทนที่มันโกงชาวนาว่าอย่างนี้คนเขาแห่ถอนเงินธนาคารหมดทีนี้ละมึงเจ๊งกันระเบิดเถิดเทิงเลยยิ่งลักษณ์ ผมถึงเรียนพี่น้องเลยครับว่า อย่ากระนั้นเลย วันที่19นี้ชาวนาเขาประกาศแล้ว เขาจะออกมาไล่ยิ่งลักษณ์ ในเมื่อให้เงินเขาไม่ได้เขาจะไล่ให้ออกไปจะได้มีรัฐบาลใหม่รีบเอาเงินมาใช้หนี้เขา พวกเราซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วถึงได้นัดระดมพลนะครับ19นี้ระดมใหญ่ไล่รัฐบาลอีปูเน่าออกไป พี่น้องมวลมหาประชาชนกปปส.ทุกจังหวัด พรุ่งนี้เช้าเดินทางเข้ากรุงเทพได้เลย มากันเลย พี่น้องมวลมหาประชาชนในกรุงเทพ ที่เอาใจช่วยเรา19นี้มาพร้อมกันที่เวทีสีลมปทุมวันราชประสงค์อโศก เราจะประกาศศึกใหญ่ตัดเชือกกันเลยกับรัฐบาลเอาอยู่เอาไปกันเลย มาเลยพี่น้องเตรียมตัวเลย อยู่ไม่ได้แล้วยิ่งอยู่นานประเทศเสียหายยับเยินอย่างที่ผมว่า ชาวนาก็เจ๊งธนาคารก็เจ๊งระบบเศรษฐกิจเจ๊งหมด อยู่ไม่ได้ ต้องไล่มันไปให้เร็วที่สุด และผมกราบเรียนวิงวอนพี่น้องข้าราชการทั้งประเทศ อย่าช้าเลยครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ออกมาแสดงตัวได้แล้ว อย่ารอจนกระทั่งพวกผมสู้จนชนะแล้วท่านค่อยมาเลยครับมาสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันดีกว่า พี่น้องข้าราชการพลเรือน พี่น้องข้าราชการตำรวจ พี่น้องข้าราชการทหาร อย่ารอให้ประเทศวิบัติเสียหายยับเยินไปกว่านี้เลย วันที่19นี้รวมกับประชาชนเอาอำนาจคืนมาเป็นของประชาชน ปล่อยให้มันอยู่นานไม่ได้แล้ว ยิ่งอยู่นานยิ่งวิบัติเสียหายพี่น้องทั้งหลายครับ อยู่นานก็เหนื่อย สู้กันมานานแล้ว ไม่เสร็จสักที ผมก็เลยท้าทักษิณเลยว่านัดกันแล้วไง19 กุมภาพันธ์ทักษิณจากดูไบบินมาประเทศไทยทันเลยมาบัญชาการเองเลยเพราะยิ่งลักษณ์เจ๊งแน่นอนอยู่ไม่ได้แล้วทักษิณมาเลยมาสู้กัน ไอ้ขี้ข้าเหลิมในพรุ่งนี้เส้นโลหิตแตกแล้ว พรุ่งนี้ที่กระทืบโรงจะยึด5 จุด 8 จุดนั่นเจอพวกเราพรุ่งนี้ไอ้เหลิมเส้นโลหิตแตกก่อนเพื่อนเพราะฉะนั้นทักษิณนายไม่มีขี้ข้าให้ใช้อีกแล้ว มาบัญชาการเองแน่จริงมาเองเลยทักษิณเรารู้ว่านายนั่งดูอยู่ที่ดูไบ เครื่องบินส่วนตัวนายก็มี สมุนบริวารใหญ่โตอยู่ทั้งบ้านทั้งเมือง น้องสาวก็ยังแอคอาร์ตเป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่มาเลยไม่ต้องกลัวใครมาบัญชาการเองรบกันให้แตกหักไปเลยชนช้างกันเลยเพื่อนวันที่19นี้มาเลย ทักษิณ ถ้านายไม่มานะวันที่19ก็แปลว่านายสละสิทธิ์ สละสิทธิ์ นายก็บอกน้องสาวนายเลยว่าตระกูลชินวัตรขอถอนตัวล้างมือจากการเมืองออกนอกประเทศไปเรื่องจบ แต่ถ้านายยังยักแย่ยักยันอยู่อย่างนี้ ไม่มาบัญชาการเองปล่อยให้พวกขี้ข้าไอ้พวกรับจ้างไอ้ทาสน้ำเงินของนายออกมาสู้กับประชาชนข่มเหงกับประชาชนอย่างนี้เราจะด่านายเป็นไอ้ลูกหมาคนต่อไปไว้ทักษิณจำไว้ ถ้าเป็นลูกคนอยู่ต้องมา ถ้าเป็นลูกหมาแบบไอ้เหลิมไม่ต้องมาหดหัวอยู่ที่ดูไบนั่นแหละ เอากันอย่างนี้นะพี่น้องนะ มันจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปสักที ฉะนั้น ขอสรุปอย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ เรียกว่า ประหน้าบท ยกแรก เผชิญหน้ากันจริงๆแล้วยกแรกพรุ่งนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาล และที่กระทรวงมหาดไทย ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ ถนัดที่ไหนไปตรงนั้น มีรถเก่าๆเอามาจอดขวางถนนให้หมด กันไอ้พวกหมาตา ลูกน้องไอ้เหลิมเข้าไปรบรารุกรานพวกเรา มาเลยครับ มาตั้งแต่เช้าเลย ผมจะเดินนำกระบวนไปทำเนียบ คุณถาวรเสนเนียมพาไปกระทรวงมหาดไทย ลูกหมีเป็นส่วนล่วงหน้าไปทำเนียบก่อน พร้อมด้วยแกนนำกปปส.ทั้งหลาย ถ้าพี่น้องไม่มาช่วย พรุ่งนี้เราก็รักษาทำเนียบไว้ไม่ได้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็เข้าทำเนียบได้ เป็นไปตามเคล็ดตามไสยศาสตร์ที่มันทำที่พม่าเลย เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องรักชาติรักแผ่นดิน ไม่ต้องการให้คนตระกูลชินปกครองบ้านเมืองต่อไปออกมาช่วยกันพบกันที่หน้าทำเนียบรัฐบาลก่อน 8:30 ครับพี่น้องชาวกรุงเทพครับ นี่เป็นนัดแรกสำหรับพรุ่งนี้ นัดที่สองคือนัดวันมะรืนนี้ นัดใหญ่ รวมพลครั้งใหญ่กปปส.ที่ถามผมมาตลอดว่าเมื่อไรเอาทีเมื่อไรเอาทีวันที่19นี่เอาแล้ว เอาแล้ว พี่น้องชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัด ที่ต้องการมายืน สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับมวลมหาประชาชน ที่ต้องการมาสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับกำนัน ให้ถึงกรุงเทพ19เช้าเป็นอย่างช้าเพราะจะรบแตกหักกับมันแล้ว พี่น้องชาวกรุงเทพก็เช่นเดียวกัน ผมบอกแล้ว ชาวนาเขาประกาศล้มรัฐบาล ชาวเราก็ต้องไปด้วยเลย เอากันทีเดียวเลยขนาบกันเข้าไปเลยไล่มันไม่ให้มีแผ่นดินอยู่เลย ตกลงกันตามนี้นะครับพี่น้องครับ ขออนุญาต เดี๋ยวจะเครียดกันไปมาก อ่านจดหมายเล็กๆน้อยๆ นี่ ใส่ซองอย่างสวยเลย ซองปฏิทินของลูกสาวเลย ขอมอบให้ท่านกำนันสุเทพเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเวทีสวนลุมสีลม ด้วยความเคารพจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่มาร่วมชุมนุมทุกวันเป็นเงิน 110,000 บาทถ้วนขอบคุณครับ นี่เป็นอีกฉบับหนึ่งจากป้าจำเนียนกลีบมณี หมู่ 7 บ้านซาว อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาบริจาคช่วยชาติ 1,000 ขอให้น้องสุเทพสู้ๆจนชนะ ขอบคุณครับคุณป้าครับ นี่อีกรายหนึ่งป้าซ่อนกลิ่นอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ให้ลุงกำนัน 3,000 อ่านให้ด้วยคนทางบ้านอยากฟังไล่อีปูออกไปขอบคุณครับป้าซ่อนกลิ่นครับ นี่อีกรายหนึ่ง นายอั้น จิตรเวชหมู่ 4 ตำบลขอนหาดอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชอายุ 87 ปีมาไม่ได้ ฝากเงินมาช่วย ลงหุ้นกับลุงกำนันสุเทพ 1,000 บาทเพื่อช่วยขับไล่นางปูขอบคุณครับ มีอีกรายหนึ่ง เขียนใส่กระดาษแข็งมาเลยเป็นกระดาษ กล่อง นายชื่นทองเกลี้ยง ตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชฝากเงินมาให้ลุงกำนัน500 บาทลุงกำนันสู้ๆขอบคุณครับ ฉบับสุดท้าย ฝากถึงคุณลุงกำนันสุเทพค่ะ เงินจำนวนนี้ อากงของหนู ฝากมาให้ ช่วยให้กับคุณชาวนา ที่ลำบากอยู่ตอนนี้ ในนามของหลานผิงอัน และหลานหยูอี้ค่ะ อากงบอกเสมอว่า ถึงแม้อากง จะมาจากเมืองจีน แต่ไม่เคยลืมบุญคุณของแผ่นดินไทย ที่ทำให้พวกเราสร้างเนื้อสร้างตัวได้ และที่สำคัญ พวกเราต้องไม่ลืมบุญคุณของชาวนา ที่ปลูกข้าวให้พวกเราได้กินค่ะ พวกเราเอาใจช่วยค่ะ น้องผิงอัน3 ขวบครึ่ง และน้องอี้1 ขวบ 10 เดือน หมายเหตุ เป็นเงินอากง 100,000 บาท และค่าขนมของน้องผิงอันอีก20 บาทยอดรวม120,000 บาทถ้วนค่ะ สุดยอดเลยลูกผิงอัน เอาเงินอากง100,000แถมเงินตัวเอง20 บาทสุดยอดมากขอบคุณ หมายเหตุ2ตอนนี้ มาม่า ใช้เพลง สู้ไม่ถอยสู้ไปอย่าได้ถอยเป็นเพลงกล่อมน้องก่อนนอนค่ะ ที่ผมต้องอ่านจดหมายนี้พี่น้องครับ ผมติดใจคงที่ว่า ถึงแม้อากงจะมาจากเมืองจีน แต่ไม่เคยลืมบุญคุณของแผ่นดินไทย ที่ทำให้พวกเราสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้วพวกเราคนไทยแท้ๆที่เกิดในแผ่นดินนี้ปู่ย่าตายายอยู่ที่นี่ จะลืมบุญคุณแผ่นดินไทยได้อย่างไรเราถึงไม่ยอมให้พวกสัตว์นรกนี่มันมาปกครองประเทศเราอีกไงล่ะครับ ขอบคุณหลานผิงอันครับ พี่น้องครับ ก็ขออนุญาตพูดคุยกับพี่น้อง แค่นี้สำหรับวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ศึกใหญ่ นอนแต่หัวค่ำนะครับ นอนให้อิ่ม ตื่นเช้าทำภารกิจให้เสร็จ แล้วไปรักษากระทรวงมหาดไทยและรักษาทำเนียบด้วยกัน คราวนี้แหละครับผม